อำเภอพัฒนานิคมหรือจะเป็นอำเภอบ้านหมี่เนี่ยนะฮะที่ส่งเข้ามาสู่รอบนี้แล้วเนี่ยนะครับจะสนับสนุนต่อเนื่องหรือไม่
ค่ะ แน่นอนนะคะ
ไม่รู้สึกกองเชียร์จะเงียบๆไป
ยังเสียงดีมีพลังอยู่เลย โอ้โหรักกันสามัคคีกลมเกลียว
เอ่อ หัวหน้าสำนักงานชื่ออะไรครับ
หมายเลขใดจะเป็นขวัญใจประชาชนต้องดูที่คะแนน
เชิญนะครับเชิญมอบได้เลยนะครับตอนนี้มอบได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ไม่มีการไม่มีการเดินไปด้านหน้าอีกแล้วนะครับท่านมามอบได้โดยตรงเลยนะครับท่านจะมอบให้ใครเชิญมอบได้เลยนะครับ
ค่ะ จะเป็น จะเป็นขวัญใจเราคนไหนนะคะค่ะ
โอ้โห หมายเลขยี่สิบสองในนางสาวสัตพรพุ่มพฤกษ์นะครับ รอบที่มอบนะฮะยื่นสูงๆหน่อยนะครับยื่นสูงๆหน่อยนะฮะเพราะว่า ก้มลงไปมากนี่นะฮะ
ค่ะ นั่น
ใครหยิบก่อนได้ก่อนครับ
จะพี่จักริดเราเหมาไปแล้วมั้งคะน่ะ
ผู้ใหญ่จักริดดูทำทีทำท่าเหมือนเหมือนจะไปเหมาพวงมาลัยนะครับ
เอาอย่างนี้ค่ะคุณโอเมื่อกี้นี้
เหมาจริงๆเหมาจริงๆคุณชุติมา
จริงอะ
จริงๆ
โอ้โหพี่จักริดของเราเท่าไหร่คะน่ะสีชมพูเหรอพี่
ข้างหน้านี่เหตุผลอะไรคุณชุติมา หวังพวงมาลัยเหรอฮะ
ใช่
แดงไปหมด
แดงเถือกไปหมดเรากลับมาที่ของเราดีกว่า
โอ้โห
เรามาลุ้นนะคะว่า สีสัน
สามสิบ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบอ้าวยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบ
มานับยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกจ๋าเอาหมายเลขยี่สิบอ่ายี่สิบ
สาม เราหยุดแค่นี้ก่อนดีไหมเผื่อจะมีสักคน
จะลุ้นไหมคะ
ผู้สนนะครับเพื่อนำไปเข้าโครงการ เพื่อ
ดูแลในส่วนของเยาวชนนะคะโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในอายุ สิบแปด ปีสัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม